สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในการใช้ Microsoft Excel เพื่อบริหารงานข้อมูลให้ง่ายต่อการทำงานกันเถอะครับ การใส่ข้อมูลวันที่อย่างรวดเร็วนั้น เมื่อเราต้องการใส่ข้อมูลวันที่แล้ว ให้นำเมาส์ไปชี้ที่มุมขวาล่าง จะเจอเครื่องหมายบวกสีดำแบบนี้ ให้ใช้เมาส์นั้นคลิกค้างไว้แล้วลากลงมานะครับ เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ครับ ง่ายมากเลยใช่ไหม เราสามารถเอานำไปปรับใช้กับข้อมูลของเดือน ไตรมาส ตัวเลข แล้วก็ลำดับครั้งได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเทคนิคการจัดรูปแบบด้วยตาราง โดยฟังก์ชัน format as table นะครับ เมื่อเรามีชุดข้อมูลแล้ว เราอยากสร้างตารางสวยๆ ก็เพียงแค่คลิก Ctrl A เพื่อเลือกชุดข้อมูลทั้งหมด ตรงปุ่ม Home นั้นให้คลิก Format as Table เมื่อเจอแบบที่ต้องการแล้วกดโอเค แค่นี้เองครับ เทคนิคการใส่สูตรคำนวณ Formula โดยปกติแล้วเมื่อเราต้องการคำนวณ ราคากับจำนวนยกตัวอย่างเราจะใช้สูตรคือเท่ากับ B2 คูณ C2 และกดเครื่องหมาย Enter ซึ่งก็จะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ แต่จะมีวิธีที่ง่ายและรวดเร็วนั่นก็คือการคลุมดำใส่สูตรตามปกติ และกด Ctrl Enter จากนั้นข้อมูลจะถูกคำนวณมาโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา Copy สูตรหรือลากวางสูตรเลยละครับ เทคนิคการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เมื่อเรามีข้อมูลในปริมาณมากๆนั้น หากเราอยากจะทราบว่าเด็กหน่วยใดมีปริมาณเยอะสุด มีปริมาณน้อยสุด และค่าความแปรปรวนนั้น ง่ายๆ เพียงกด Ctrl A จากนั้นคลิกที่เมนู Insert คลิก Recommend Chart เลือก Box and Whisker กดโอเค จะปรากฏกราฟรูปแบบนี้ขึ้นมา โดยข้อมูลในกราฟนี้เราไม่ต้องมานั่งเขียนสูตร เพราะกราฟนี้จะแสดงข้อมูลสูงสุด ต่ำสุด และค่าความแปรปรวนให้ด้วยครับ เทคนิคการรวมข้อมูลสารสนเทศนะครับ ในกรณีที่เรานั้นอยากจะให้ชื่อกับนามสกุลอยู่ในเซลล์เดียวกันแล้ว แล้วก็เราไม่จำเป็นต้อง Copy ชื่อไปวางใส่นามสกุล มีวิธีง่ายๆ เพียงแค่สูตรนี้เลยครับ เราจะคลิกพื้นที่ว่างที่เราต้องการวางนะครับ จากนั้นเท่ากับชื่อเครื่องหมาย and ฟันหนู นามสกุล กด Space Bar ฟันหนู and แล้วก็นามสกุลครับ จากนั้นกด Enter ก็จะได้ชื่อกับนามสกุลอยู่ในเซลล์เดียวกันแล้วครับ เทคนิคต่อมาจะเป็นเทคนิคการสลับตารางแนวตั้งเป็นแนวนอน มีวิธีสุดแสนจะง่าย โดยเราเลือกข้อมูลทั้งหมด หลังจากนั้นคลิกขวา กด Copy เลือกพื้นที่ที่จะวาง หลังจากนั้นกด Paste Special เลือก Transpose เราก็จะได้ตารางแนวนอนออกมาแล้วครับ เทคนิคการทำข้อมูล drop down list ยกตัวอย่างนะครับ หากเราต้องการสร้างตัวเลือก เช่นลำดับที่1ถึง10 อยู่หน่วยการเรียนใด แล้วเราไม่อยากให้ต้องการที่จะมาพิมพ์เอง เราสามารถสร้าง drop down list ง่ายๆ โดยการเลือกที่ Data และเลือก Data Validation กด Arrow และเลือก List ตรงช่อง Sort ให้พิมพ์ตัวเลือกเช่น AY CB NR และกดโอเค จากนั้นก็จะมีช่องตัวเลือกเป็น drop down list มาให้เราเลือกใช้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการใช้ Microsoft Excel ในฟังก์ชันต่างๆ ให้ง่ายต่อการทำงานมากขึ้น ดูจบแล้วอย่าลืมนำกลับไปลองใช้ในการทำงานให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ピカチュウ。